สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ทางเกมก็ได้ทำการประกาศเรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับแพ็คนักเตะที่จะมาให้เปิดในวันนี้นั่นเองครับ ตอนนี้ก็ยังปิดอัปเดตอยู่นะครับผมทางตัวเกมก็ได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีแพ็คนักเตะแบบไหนมาให้เปิดกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชมกันเลยนะครับผมเริ่มแรกครับผม เริ่มด้วยแพ็คของตำนาน Legend นั่นเองนะผมก็คือแพ็คของบ็อกดอนั่นเองครับผมก็คือจะมี Legend Worldwide Club นั่นเองนะครับผมก็ตำนานการ์ดทองนะครับผมมีทั้งหมด สิบ ตำนานนะครับผม สิบ ตำนานทอง สิบ Legend นั่นเองนะครับผมในบ็อกดอนั่นเองครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผม สิบ ตำนาน สิบ Legend นะครับผม และไปต่อด้วยแพ็คของ Feature Player of the Week นะครับผมก็นี่เลยครับผมเดี๋ยวมาดูครับผมว่ามีใครกันบ้างนะครับในแพ็คของ Feature Player of the Week นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นแพ็คของ Feature Player นะครับผมผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะผมทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับผมในแพ็คนี้นั่นเองนะครับและจุดไคลแม็กซ์สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูสำหรับ Iconic Moment ครับผมนี่นั่นก็คือแพ็ค Iconic Moment ของ เอฟ ซี Bayern Munich นั่นเองครับผมซึ่งมีมาประมาณนี้เลยนะครับผมนำทัพโดยฮาซานซาเลฮามิซิตนั่นเองนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะผมใครเม้นคนไหนก็ขอให้ได้คนนั้นแล้วกันนะครับผม ซึ่งใครที่รอผมลงคลิป Iconic Moment นะครับผมหลังจากเกมอัปเดตแล้วนะครับ ก็ต้องรอนิดนึงนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินนั่นเองนะครับ ก็ ขึ้นเครื่องประมาณบ่ายโมงนะผมถึงกรุงเทพก็ประมาณสองโมงนิดๆนะครับผมก็คือ จะได้ลงคลิปก็ประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่นั่นเองครับผมก็ต้องรอนิดนึงนะครับผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ก็มีทั้งหมดแพ็คด้วยกันนะครับผมหนึ่งก็คือบ็อกดอตำนานนั่นเองนะครับ และ สอง ก็คือ Feature Player of the Week นะครับผมหรือว่า พี โอ ที ดับเบิลยู นั่นเองนะครับผมและแพ็คที่ สาม คือแพ็ค Climax สำคัญเลยผม Iconic Moment เดี๋ยวมาเจอกันครับผมรอเกมอัปเดตเสร็จนะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมอยากได้ใครกันบ้างนะครับผม ที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมใครที่คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้ได้คนนั้นแล้วกันนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมายืนยันให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังเกมอัปเดตเสร็จนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมหากผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.